สนับสนุนโดย Hilux Vigo Champ เกาะถนนหนึบ
เปลี่ยนแบตครั้งต่อไปไม่ต้องคิดนาน เลือก สาม เค แบตเตอรี่ อุ่นใจเมื่อใช้ สาม เค
คอสมิกล้อแม็กคุณภาพระดับโลกจาก พี พี Superwheel เย้ เฟี้ยวฟ้าวอ้าวสวัสดีคุณผู้ชมกันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะเข้าสู่รายการ Motor Mania by
โตโยต้าเย
เย้
้
กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีแบบนี้นะครับมาถึงวันอังคารวันนี้แน่นอนเราคงจะทราบดีอยู่นะว่าเราจะมีรถก่อโตโยต้านะ
ค่ะ ใช่แล้ว
มากมายหลายรุ่นเลยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ต้องบอกว่าเราได้น้องๆกลุ่มหนึ่งที่เคยมาเยี่ยมเยียนรายการเราไปแล้วเมื่อสักพักแล้วเนี่ยนะฮะ
เอาเขาเคยมาแล้วเหรอแล้วเขามาทำไมอีกอะ
เคยมาแล้วกลุ่มนี้ เอาโถ รถเขามีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
เออเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะเปลี่ยนสีล้อเปลี่ยนเปลี่ยนนุ่มหนู
อ่ะ อ๋อ นมหนู เดี๋ยวเราจะมาดูนมหนู
มันยังมีอยู่ไหมเนี่ย เปลี่ยนจุ๊บน็อตล้ออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเอามาดูกัน
อ๋อเอาแค่นั้นเลย
ไอ้นี่พูดเล่นพูดเล่นไม่คือกำลังจะบอกว่าอย่างนี้คือณปัจจุบันนี้นะฮะกับความเป็นรถที่เป็นในสไตล์แบบนี้เนี่ยอย่างเจ้า Toyota Yaris เนี่ยมันกำลังได้รับความนิยมมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญหลายๆคนจะทราบว่าณตอนนี้เนี่ย
ค่ะ อือหือ
Yaris มีการเปลี่ยนโฉม
ใช่
ไปเป็นตัวใหม่แล้วแต่เราก็เชื่อว่าความเป็น Toyota Yaris เนี่ยนะโฉมก่อนหน้านี้ก็ยังคงเสน่ห์และความสวยงามอยู่แล้วก็มีวัยรุ่นวัยแรงจับมาตกแต่งกันเยอะ
เป็นที่ฮอตฮิต
ถูกต้องเลยนะ
เพราะว่าอาหลงอะไรชุดตรงชุดแต่งมาจากหลายสำนักแน่นเลย
อืม ถูกต้อง
สำนักคิดเองก็เยอะเออเป็นที่ฮอตฮิต
ถูกก็เรียกว่า ก็เรียกว่าเราก็เลยจะนำรถคันนี้มาให้ดูกันอีกหนึ่งรอบกับแนวการตกแต่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีอยู่ในที่บ้านอยู่แล้วแต่ว่าเฮ้ยจะแต่งยังไงดีโอเควันนี้น้องๆกลุ่มนี้
ค่ะ อืม คิดไม่ออกจะไปแนวไหน
เขาจัดให้เลยนะฮะวันนี้เราได้รับเกียรติถึงสองคนด้วยกันนะครับเป็นชื่อน้องนกเป็นผู้หญิงด้วย
อ๋อ เป็นผู้หญิงเหรอ
ถูกต้องกับอีกคนนึงเนี่ยเป็นน้องบอย
เป็นผู้หญิงเหมือนกันอ๋อ
ผู้ชายเถอะนะฮะจาก Ultimate ไว้ครับเดี๋ยวเป็นอย่างไรเราคงจะไปคุยกันแบบเต็มๆนี่เขามีป้ายมาด้วยนะฮะ
อืมป้ายเหรอตอนแรกเดินเข้ามาดูโอ้พรมเช็ดเท้าอันใหม่
นี่ทำมาเอง ไม่ใช่เออนะเอ้าเดี๋ยวไปคุยกันเบรกหน้าแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เรามาพูดถึง
อ๋อ
เอส เอ็ม เอส หน่อยดีกว่าเพราะวันนี้เนี่ย เอส เอ็ม เอส ของเราพิเศษมากๆครับเรามีของรางวัลมาแจกกันด้วยนั่นก็คือ
ค่ะ นี่เลย ลอตเตอรี่
ไอ้บ้า
เอาไม่ใช่
ใครจะลอตเตอรี่มาแจก
บัตรกาชาดวู้ไม่ใช่
เล่นเองฮือเองด้วยเออเอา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 เชิญ
พอแล้ว
พี่รอพี่รอเอา
เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง
อะอะไร
บัตรงานมอเตอร์เอ็กซ์โป
เยอะ
เออปีหน้า
ปีนี้
ไปเอาปีนี้
อ่ะให้ดูให้ดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ะดูดูอ่ะ
กล้องนู้นกล้องขวาเออ
อ๋อกล้องนี้อ่ะ
แกจะเข้าไปใกล้ขนาดนั้นทำไมตากล้องซูมออกไม่ทัน
นี่ อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อเขาซูมได้เหรอ
เออ
อ่ะซูมสิซูม
เป็นบัตรนะฮะมหกรรมยานยนต์นะครับกับ Motor Expo นะครับครั้งนี้ครั้งที่
สามสิบ
เหรอ
อืม
เฮ้ยบ้าไม่ถึงหรอกดูก่อนยังไม่ได้ดูเลย
โห
สามสิบ
สามสิบก็ปีที่แล้วยี่สิบเก้าปีนี้ก็สามสิบสิ
เออถูกว่ะ เฮ้ยเหรอเฮ้ยมันนานขนาดนี้เลยเหรอนี่เพิ่งรู้เนี่ย
ใช
Motor Expo สามสิบครั้งที่สามสิบแล้วเหรอ
่ ใช่ ใช่พอเขาตอนเริ่มเขาก็เริ่มครั้งที่ยี่สิบแล้ว
โว้ <laughs> บ้าใครจะได้ที่ยี่สิบอ่ะเดี๋ยวขอดูรายละเอียดนิดนึงนะฮะ
อ่ะรายละเอียดวันนะคะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่
ครับ
สามสิบพฤศจิกายนค่ะจนถึงวันที่สิบธันวาคมนั่นเอง
อ่า ถูกต้องเลยนะครับแล้วก็เราจะมาแจกกันเนี่ยวันนี้เราจะให้ทั้งหมดสองรางวัลด้วยกันหนึ่งรางวัลเนี่ยจะให้สองใบ
นะ คนหนึ่งได้สองใบเราให้ทั้งหมดสองคน
นะครับ ถูก ถูกต้องเลย
นะกติกาง่ายๆค่ะก็คือส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาตามปกติอะนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราก็จะสุ่มท้ายรายการว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับบัตรไป
ถูกต้องเลยนะครับแจกให้ถึงบ้าน
นะ ไปนี่ไปเจอไปเจอโบนัสด้วยนะเออโบนัสไปด้วย
โบนัสไปด้วยอยู่บูธอะไร
อยู่ลันรอฟ
อันเดิมเลยใช่ไหม
อันเดิมเขาผูกขาด
เนาะเออไปดูกันได้นะครับสำหรับค่ายรถค่ายนี้นะครับก็ไปดูรถนะโบนัสไม่ต้องไปดูหรอก
ก็ถ้าคิดถึงกันก็มาเยี่ยมเยียนเพราะอาจจะไม่ได้มา
ไม่หรอกไม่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 
แฟนรายการเขาเยอะ
อ๋อ
เอ
เหรอโอเคโอเค
อสามคนถ้วน
เยอะมากเอายังไงส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะฮะวันนี้หัวข้อ เอส เอ็ม เอส ของเราครับมีอยู่ว่าอย่างนี้เลยง่ายๆถ้าเกิดคุณผู้ชมง่วงนะครับระหว่างขับรถคุณจะทำอะไร
อุ้ยมีเสียงก้นมาเลยจริงจังเวอร์
พอกลแบบนี้กูนึกถึงไอพี่ตุ้มกูเลย <laughs> ขอตบปากก่อน
พี่ตุ้มพี่ตุ้มเป็นคนขับรถประจำรายการคอ
แม่ คือ หลายๆคนสงสัยพี่ตุ้มคือใคร
พี่ตุ้มเป็นคนขับรถประจำรายการคอคนเป็นคนหุ่นเพรียว slender มากอ๋ออ้วน
อ้วนเถอะเออ แล้วเวลานอนเป็นไง
โอ้ไม่มีใครอยากนอนด้วยสมมติไปออกกองต่างจังหวัด
เออ
พอพี่ทอมบอกฮะคืนนี้นอนกับพี่ตุ้มกูไปเปิดโรงแรมใหม่เถอะ
<laughs> แกไม่ใช่เสียงอย่างนี้เดียวนะแกมีเสียงโชกนะ <laughs> มีเสียงโชกด้วย ปั๊มติ๊กทำงานขัดงานต้อง
ป๊อปติ๊ก
ดูดน้ำมัน เงี้ยเออนะฮะอ่ะก็ยังไงก็ส่งมาแล้วกันเวลาคุณง่วงเวลาขับรถเนี่ยคุณจะนึกถึงยังไงแล้วคุณจะทำอะไรอ่ะเป็น
จะทำยังไงมีวิธีแก้ยังไง
เป็นโบนัสทำยังไงโบนัสทำไง
โบนัสหรอ
ครับ
โบนัสทำยังไงอะเปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลงมันๆลุกขึ้นมาเต้น
เออถ้าง่วง จริงป่ะ เออ ไอ้นี่ชอบเพลง
เออลุกขึ้นมา
ของพี่นี่นึกขึ้นได้นี่
เหวี่ยงหัว
พี่จะแวะเข้าร้านสะดวกซื้อเลยตามปั๊มน้ำมัน
ทำไงต่อ
มะขามจีจ๊าด
อ๋อที่มันมีเกลือเม็ดใหญ่ๆฮะ
<laughs> วันนี้แขกรับเชิญเรามะขามจีจ๊าด
มีเกลือเม็ดใหญ่ๆเออ
คือกินเข้าไปเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ได้คือนอกจากความเปรี้ยวแล้วเกลือบาดลิ้นครับผม
ค่ะ เกลือบาดลิ้นเพื่ออะไร
แม่งก้อนเท่านี้
เขาให้กินเกลือที่ไหนล่ะเขาให้กินมะขาม
เอาเหรอโอ้ไม่รู้ไม่รู้เอามาจากไหนอะแต่โอ้แต่มันอร่อยนะคือกินได้เรื่อยๆ
หลังจากนั้นขี้แตก
ย จะตามมาทีหลังอันนี้เรื่องจริงอ่ะส่งมาบอกกันหน่อยกันแล้วกันถ้าเกิดง่วงระหว่างขับรถคุณจะทำอย่างไรนะครับเอาล่ะวันนี้มาอัปเดตข่าวสารในแวดวงยานยนต์กันดีกว่าโบนัสลุยเลย
ค่ะ ค่ะข่าวแรกค่ะ Toyota Camry นะคะ แบบ NASCAR ค่ะ เปลี่ยนโฉม ไปดูภาพกันว่าเปลี่ยนโฉมยังไง ไปดูเลย
ไปเลย
Toyota Camry ค่ะ ได้มีการเปลี่ยนแปลงโฉมนะคะ โดยสำนักแต่งรถยนต์ชื่อดังค่ะ อย่าง อาร์ เค Motors นะคะ
อืม
ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแข่งมาจากรถแข่ง NASCAR ค่ะ ซึ่งได้มาพร้อมกับงานเพ้นสี สอง ด้าน และการออกแบบนะคะ เป็นรถ สอง ประตู อีกทั้งยังมาพร้อมกับระบบอากาศพลศาสตร์แบบพิเศษอีกด้วยนะคะสำหรับสมรรถนะเครื่องยนต์ของเจ้า NASCAR Edition Camry นี้นะคะ จะมีพละกำลังสูงสุดถึง หกร้อยแปดสิบ แรงม้า โอ้โห
ว้าว
เครื่องยนต์ค่ะ เป็นแบบ ที อาร์ ดี NASCAR วี แปด นะคะความจุ
อืม
ห้าจุดเก้า ลิตรค่ะ โอ้โหเครื่องใหญ่มาก
หล่อหล่ออืมอืม
นะคะ ต้องขอขอบคุณข่าวดีๆนะคะ จาก ไทยคาร์เลเวอร์ ดอท คอม ด้วยจ้า
เย้
สวยนะ เป็นแบบสปอร์ต
เออ
สอง ประตู
คืออ่ะถ้าเกิดจินตนาการนะฮะหลายๆคนที่ตามการแข่งขันรถยนต์เนี่ยนะฮะอย่างรถยนต์ระดับโลกที่มีการแข่งขันอยู่บนโลกใบนี้เนี่ยอันดับหนึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนถ้าเกิดรูปแบบ
ค่ะ
circuit นะเราจะมองเห็นถึงอันดับหนึ่งคือฟอร์มูล่าวัน
ค่ะ อืม
อันดับหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีพวกอินดี้ห้าร้อยหรืออะไรต่างๆนี่ NASCAR เนี่ยเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่ถือว่า
เออเออเออ
คนให้ความสนใจเยอะมากทางฝั่งของอเมริกา คือหลายคนถ้าเกิดมองเนี่ยเวลาไปดูการแข่งขัน NASCAR เนี่ยจะเห็นว่าเขาก็จะมีการแบบเครื่องยนต์ big block ใหญ่ๆแล้วก็มีกระดองครอบลงไปนะฮะ
อ่าอ่า
แล้วก็ที่สำคัญเขาก็มีการโปรโมทแบบโตโยต้าเออ
มัน มันเตา
คือกระดองครอบไปเนี่ย ถ้าเกิดของโตโยต้าก็จะเป็นโตโยต้าแคมรี่นู่นนี่นั่น แต่นี่เอามาผลิตจริง
อ่า
ๆมาเป็นรถที่คุณสามารถซื้อจับจองได้
ใช่
และที่สำคัญเครื่องยนต์ก็เป็นแบบ วี แปด
ใช่
หกร้อย กว่าม้า มันไม่ธรรมดานะฮะ มันเป็น
ห้าจุดเก้า ลิตรอ่ะ
ใหญ่มากอะ
ใหญ่มาก
คือมันเป็นรถซีดานที่อยู่ในคราบ เอออยู่เป็นรถแข่งที่อยู่ในคราบของรถซีดานที่ใช้งานทั่วไป
ใช่ เป็น เป็นบิ๊กซีดานเนี่ยนะ ไม่ใช่ซีดานธรรมดา
ถูก
เป็น
ถูก อยากรู้เหมือนกันนะว่าแคมรี่กับเครื่อง
อันใหญ่
วี แปด มันจะแรงขนาดไหนเนาะ คนไทยจะมีคนซื้อซะ
แต่สวยมากนะ ทรงสวยมาก กลายเป็นแบบสองประตูด้วย
เออ มันเลยกลายเป็นดูแบบหล่อไปเลยก็ลองดูกันแล้วกันสำหรับคันนี้
อืม จะเข้าไทยหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนซื้อไหม แต่ว่าเอาเข้ามาขายเลยคงจะยากอ่ะ คงจะต้อง
เพราะว่าบวกสามร้อยอะนะ
เออ นะราคาน่าจะโหดอยู่เหมือนกันอ่ะ
ก็ถ้าไม่รวยจริงนะ ก็ถ้าใครรวยก็ชวนหมดนะไปนั่งได้ เอ
เอ อ
อ
ผูกโบนัสไว้หน้ารถนะ เออ นะ แล้วก็ แล้วก็ขับเหมือนเคย
ไม่ใช่กันชน
เหมือนเคยดูลูกพี่หลิวเต้าหัวไหมล่ะเขาจะแฟนเขาต้องนั่งอยู่บนรถบรรทุก
อะไร
แล้วก็ขับแข่งกัน ไม่ทันเหรอ
เกิดไม่ทันว่ะ
โหอะไรวะ
ไปดูข่าวที่สองเหรอ
เซ็งเอาข่าวสองดีกว่าฮะ
ข่าวสองค่ะ Toyota แปดหก Sedan Concept ค่ะ รถต้นแบบสุดเซอร์ไพรส์นะคะเตรียมเปิดตัวที่ดูไบไปชมเลย
ครับ ไปเลย
ค่ะ โดยรถรุ่นดังกล่าวนะคะ
อูหล่อ
ก็คือ Toyota แปดหก Sedan Concept ค่ะเป็นรถสปอร์ตที่พกพาดีไซน์คุ้นเคยมาตั้งแต่ในโฉมของรถซีดานสี่ในแต่
อ่ะ
คือปกติเป็นรถสปอร์ตแต่
สองประตู
อ่ะที่คุ้นเคยกัน แต่ตอนนี้มาในรูปแบบของ
ครับ
สี่ ประตูค่ะ ซึ่ง Toyota ได้เผยภาพแรกของรถดังกล่าวนะคะใน
อืม
เฟซบุ๊กแฟนเพจของงานแสดงรถยนต์ดูไบ International Motor Show ค่ะ พร้อมกับข้อความว่าพบกับรถต้นแบบดังกล่าวได้ ภายในงานที่จะมีขึ้นในวันที่ ห้าถึงเก้า พฤศจิกายนนี้นั่นเอง
อืมนะฮะ
นะคะ ต้องขอบคุณข่าวจากกระปุกด้วย
นะฮะอ่ะเดี๋ยวดูรูปทรงนิดนึงอย่าเพิ่งเปลี่ยนรูปนะ
อ่า ไอ้ข่าวตะกี้ข่าวตะกี้รถสี่ประตูเอามาทำเป็นสองประตู
นี่ อ่ะ
แต่พอข่าวนี้
อ่ะ สองประตูเอามาเป็นสี่ประตู
เอามาเปลี่ยนเป็นสี่ประตู
คือต้องบอกว่านะตอนนี้นี่ในบ้านเรากับความเป็น โตโยต้า แปดหก นี่กำลังทำการตลาดอยู่เนี่ยกำลังอินนะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตนะฮะก็จะนำเจ้า
กำลังอินกำลังอิน
แปดหก ตัวที่เป็น สอง ประตูเอาไปโชว์นะฮะไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของการ drift ด้วยกับพี่กิกี้นี่นะครับตอนนี้ออกมาสี่ประตูผมกำลังงงเหมือนกันนะว่าทำไมถึงเลือกเอาสองประตูมาทำเป็นสี่ประตูหรือว่าต้องการจะให้คนนั่งได้มากขึ้นหรือเปล่าแต่ทรงมันก็ยังดูสปอร์ตอยู่นะดูจากหลังคา
ใช่ ก็คืออยากจะให้เป็นตัวเลือกให้กับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของมากขึ้นบางคนเป็นครอบครัวแต่พอเห็นว่าเป็นสองประตูปุ๊บเอ๊ะมันมีข้อจำกัด
เออแต่อย่าได้สปอร์ตแต่ว่าคนได้เยอะ เออไปกันได้แค่สองคนแต่แบบนี้ก็ไปกันได้มากขึ้น
เออ เออ อย่างนี้ก็เอาอากงอาม่าคุณตาคุณยายขึ้นได้หมด
เหรอเอาอากงขึ้นรถสปอร์ตเลยเหรอ
เอา
หัวใจจะวายเอานะเธอ
บางทีอากงก็อาจจะเลือดแรง
มีสิทธิ์มีสิทธิ์อ่ะก็ดูกันต่อไปครับนี่คือเป็นตัวต้นแบบเท่านั้นนะ
เออ ใช่
ยังไงก็ต้องดูว่าจะออกมาผลิตจริงหรือว่านำมาจำหน่ายจริงเมื่อไหร่กับเจ้า โตโยต้า แปดหก คันนี้ครับ
ค่ะเอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญเออเรียกได้ว่าคนนี้ทำไมคะเป็นยังไง
ครับ ถูก คนนี้นี่ ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของเวลาสมมติเราต้องการเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนี้สาวๆเป็นอะอย่างโบนัสเป็นปะ
เป็นไรอะ
สมมติว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแบบเฮ้ยช่วงนี้ไม่ดีอะ
ไม่ค่อยสบายใจ
เออ
รู้สึกดวงตกตกชีวิตมันลุ่มลุ่มดอนดอน
ถูก เออเราจะไปทันทีเลย
เออ ไปไหนคะ
อาบอบนวด
มันจะบ้าเหรอ
ชีวิตเราจะดีขึ้น
ไอ้เนี่ยมันผู้ชายแล้วไอ้นี่ชีวิตชีวิตจะ
ฮ่า พี่โกมองเลยคือใครที่มี
ชีวิตจะลุ่มลุ่มดอนดอนกว่าเดิมเพราะว่าเมียเจอ
อ่า เออคือถ้าเกิดใครแล้วเราจะรู้สึกว่าต้องการที่พึ่งทางใจ
นั่นก็คือ
หนึ่งคนในนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นดารานักแสดงที่หันผันตัวเองนะฮะไปในเรื่องของการดูดวงหรือว่าเรียกว่าดูแก้ไขแต่ละคนว่าเป็นอย่างไรนั่นก็คือพี่ปูโลกเบี้ยวนั่นเอง
อืมแก้ไขดวง ใช่
วันนี้เราจะมาเจอกับเขากันนะครับผม
ใช่วันนี้อาจจะมีการดูดวงดูโหงวเฮ้งรถรถอ่า
ใช่ อ่าสองคันนี้วันนี้เนี่ยอัลติเมทไว้เนี่ยโดนแน่
เธอจะต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไข
รถขาวล้อแดงเฮ้ยมันดีหรือเปล่าอาจจะมีอะไรสิงอยู่ในรถก็เป็นได้พี่แอบเห็นตุ๊กตาแวบๆอยู่อาจจะเป็นตุ๊กตาผี
เออ น่ากลัวมากทุกอย่างทำอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวให้พี่ปูมาเจาะเลยทุกคันเลยพี่พี่ปูบอกวันนี้ขอด่าแหลกเลย
โอ้โห
อ๋อด่าแหลกจริงจริงๆพี่พี่ปูเขียนคอลัมน์ด้วย
อ๋อยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันแน่นอนช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวค่ะ
อ่า ถูกต้อง สักครู่เดียว